สวัสดีครับ วันนี้ทางแข็งแรง ดอท คอม มีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพไตมาฝากครับ โดยเราสามารถเริ่มต้นดูแลไตได้ในวันนี้เพื่อสุขภาพไตที่ดีในอนาคตครับ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการอั้นปัสสาวะนานๆ สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอช่วยให้ไตไม่ต้องทำงานหนัก สาม หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและไม่ทานอาหารเสริมมากเกินไป สี่ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพเป็นประจำ เห็นไหมครับว่าเพียงห้าวิธีง่ายๆแค่นี้ไตก็สุขภาพดีอยู่คู่กับเราไปยาวนานแล้วครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ